ปลาค่อ ปลาค่อ เดี๋ยว นี่ นี่ จับ นี่ นี่ อู้ นั่น ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ ไปแล้ว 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 สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องพี่ปอนคนอีสานครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมา ตอนแรกว่าสิมาสูบครับสระนี่ แต่ลงเบิ่งน้ำแล้ว คือสิได้วิดน้ำเอาครับ เป็นสระขนาดตื้นแล้วก็น้ำบ่หลายครับ สิได้พาทีมงานวิดน้ำเอาครับ สระน้อยครับ กึ่งสระกึ่งบวกเนาะ สระนี้เนาะ กึ่งสระกึ่งบวกครับ แล้วก็เป็นสระตื้นๆ นำ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าสิมีปลาบ่ครับ หรือว่ามีทีเด็ดหยังบ่ครับ
แต่บ่มีปลาใหญ่หลาย
เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง เป็นสระบ่ใหญ่ครับพี่น้อง สระน้อยๆ ครับ กึ่งสระกึ่งบวกครับ แต่บ่ค่อยมีน้ำครับ เดี๋ยวรอทีมงานมาก็สิได้วิดน้ำขึ้น แล้วก็สิได้จับเบิ่งครับ สิมีปลาหลายปานใดครับ เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้องว่าสิมีทีเด็ดอิหยังบ่ครับ พอได้ลุ้นบ่ครับสระนี้
ตามสายพันธุ์
ครับ บรรยากาศรอบๆ สระ บรรยากาศรอบๆ สระครับพี่น้อง นี่ครับ
เอาอยู่นี่มีเสียมบ่สิ
รอบสระครับ บรรยากาศ ในสระก็สิมีขอนใหญ่ขอนหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวสิได้พาทีมงานเอาผักบุ้งขึ้นก่อนครับ แล้วก็สิได้วิดน้ำครับ น้ำน่าสิบ่ถึงหัวเข่าครับ บ่ถึงครับ ผมลงเช็คเบิ่งแล้ว ทีมงานกำลังเดินทางมาสมทบครับ อีกจักหน่อยคือสิได้พาเพิ่นลงแล้วครับ ทีมงานก็พร้อมแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวสิได้เอาผักบุ้งขึ้นกันครับ สิได้วิดน้ำต่อครับ มันมาเด้อโป พอได้ปิ้งย่าง พอได้ต้มบ่มื้อนี้ เพราะว่าน้ำตื้นแฮงครับสระนี้ ตอนแรกว่าสิสูบครับ แต่เลยเปลี่ยนแผนใหม่ครับ นะครับ สระมีขอนไม้ใหญ่อยู่นี่ครับ ขอนหนึ่งครับ ทีมงานกำลังสิเอาผักบุ้งขึ้นกันครับ สิได้วิดน้ำต่อครับ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าสิมีปลาแน่บ่ครับสระนี้ กึ่งสระกึ่งบวกครับพี่น้อง
บ่เหลือพอโต มีปลาค่อใหญ่
น้ำบ่หลายครับ บ่ถึงฮอดเคิ่งแข่งครับพี่น้อง ก็เลยวิดเอาครับมื้อนี้ น่าสิใช้เวลาวิดบ่โดนครับ น่าจะบ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าสิมีปลาแหน่บ่ครับ สาน้อยๆ หรือว่าบวกครับ
หลายครับ มีแต่ปลาเลย
เดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้อง
สาหน่อยจะได้กินเหล้าซีเลยครับ
ของแท้น่าจะรวยเลย
เห็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิหมานนี่แหละครับ พอได้ปิ้งได้ย่างอยู่ครับมื้อนี้ พอได้เฮ็ดกับข้าวสู่กินครับ
ปลาดุก
นี่ก็ใกล้สิบกแล้วครับพี่น้อง ก็เห็นบ่อนเงียบๆ เงียบๆ อยู่นี่นะ สิเป็นปลาเข็งครับ อีกจักหน่อยก็น่าสิได้จับครับ น้ำใกล้บกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งสิได้ปลาพอได้ปิ้งได้ย่าง ได้ต้มกินข้าวเที่ยงบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง ทีมงานกำลังวิดน้ำใกล้สิแล้วแล้วครับ นะครับ ใกล้บกแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยก็ประมาณอีกจัก 10 คุครับ ก็สิได้ลงจับแล้วครับเนี่ย เพราะว่าเริ่มบกแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นสิได้มีปลาหลายปานใดครับ เพราะว่ากึ่งสากึ่งบวกครับสานี่ ตอนแรกว่าสิสูบก็เลยได้วิดน้ำเอาครับ คือบ่อนอยู่ทางพุ้นบ่แม่นมีอยู่บ่ เดี๋ยวลุ้นครับว่าปลาสิหลายปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำก็เหลืออีกน้อยๆ เงียบๆ เงียบๆ อยู่ครับ ปลาเข็งหรือปลาหยังน้อยครับนี่ นี่ขอนลงแล้วครับ น้ำก็ใกล้สิเบิดแล้วครับ ใกล้บกแล้วครับพี่น้อง สานิดหน่อยครับ แล้วก็จกบ่เลิกนะครับ ตื้นๆ ครับ เป็นบวก กึ่งบวกกึ่งสาครับ อุปกรณ์ตัวนี้
บวกสมัยแต่เก่า
บวกสมัยแต่เก่าครับเพิ่นว่า
บวกคน บวก
รุ่นนี้ตะกี้คนจกเอาเนาะ แม่นบ่ สาแบบนี้ คนขุดเอาครับเพิ่นว่าตะกี้ บ่แม่นแมคโครนะครับ เป็นคนขุด สมัยตะกี้ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดจั่งซั้นครับเพิ่นว่า จักหน่อยสิได้ลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสิมีปลาบ่ครับสานี่ ตอนนี้ก็บกเรียบร้อยครับพี่น้อง แนมๆ เบิ่งแล้ว ปลาเข็งกับปลากระเดิดครับ คือสิหลายครับ นะฮะ จักหน่อยก็สิได้ลงจับแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสานี่นะครับ กึ่งสากึ่งบวก สิมีปลาแน่บ่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับพี่น้อง
หมดแล้วละ จับเลย
จับเลย จับเลย บกแล้วครับ นะครับ จะสิลงแล้วครับจักหน่อย เดี๋ยวสิพาเพิ่น พาทีมงานลงลุยแล้วครับ ตอนนี้ทีมงานก็ลงจับแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ สิมีทีเด็ดบ่ครับสานี่
จับไปทางขอบมัน เดี๋ยวมันก็น่าค่อยไหลลงมาดีตามมัน จับไปเป็นของ
นี่นี่มันแล่นทางนี้ตรงนี้ เออ นั่นนั่นนั่น ไปแล้ว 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 เดี๋ยวไปแล้ว ไปนั่น เออ นั่นละ นั่นละ เอ้ยบ่ เอา เอา เรียบร้อย เอา ใส่คู่เลย ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ปลาจิ๋วครับ ปลาป๊อก
ข้างเทิงบนเรือพ่อโตล่ะ ข้างเทิงเกลี้ยงนี่ล่ะ
ปลาเข็งครับ โอ้โห เข็งหน่อย เต็มเลยตัวนี้ มีแต่รุ่นจิ๋วแล้วครับ ปลาเข็ง
ไปใส่หลอดไปข้อง
บ่ นี่ดิ
กิน
ปลาเข็งหน่อยครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มาดูจุพี่ น้องยง เอาไม้ออกมานี่ ตัวสำแขนอยู่นี่ อยู่ใต้ไม้นี่ไหม ครับ เอาไม้ออกครับ ว่างั้น หมกจุกคูบอยู่ครับ ตัวนี้
ไปดีได้ไหมสาระ
ดุดแล้ว ดุดเข้าไปบุญแล้ว เดี๋ยวหาที่เด็ดอยู่ครับ สิพ้อบ่ครับ สานี่ ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมีที่เด็ดปานใดครับ มันเป็นสากึ่งสากึ่งบวกครับ เป็นบวกครับ ก็เลยวิดน้ำเอาครับ ตอนแรกว่าสิสูบนะครับสานี้ มาเห็นน้ำแล้ว ก็เลยได้พาทีมงานวิดน้ำเอาครับ จับแล้วก็สิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินครับ ว่าสิได้ปลาหลายปานใดครับ <laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้อง
เขาก็จะขวดไปก็มา
ไปแล้ว ไปแล้ว เรียบร้อย
โอ้ นี่ปลาค่อตัวหนึ่ง โอ้ นี่ โอ้
นี่ นี่ ตัวหนึ่ง นี่ นี่
นี่ ตัวนี้
รอมันออกมา สแกนรอมันออกมา
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
รอมันออก พี่ อยู่ได้หลากในโกดก็อยู่บ่มึง
มันบ่อนหันตัวหนึ่งอะ จับเอาเลยตัวหนึ่ง นั่นละ มองหน้ามันละ
โอ้ อันนี้มันปลาดุกตัวนี้
บ่แม่นปลาดุก ปลาค่อ ปลาค่อ
นี่
มีอีก มีอีก มีอีกอยู่ เห็นมันบ่อนเข้าไปเห็นอยู่ มันเลิกบ่
บ่ บ่ลึก แต่มันมี
ตัวนี้ มีตัวงามๆ อยู่
เออ นี่พ่อมันอยู่นี่ รอมันโดดออกนั่น
ไปแล้ว ไปแล้ว ออกไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปมันก็บ่รอด
นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
โคตรหายเลย
ออกมาจากโคนใหม่นี่
มีอยู่ หลายพร้อม
จะมีกิ้วเลย
บ่
ใส่ปลา ปลาปักครับพี่น้อง
เออ
นี่ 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 ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
โตล่ะ
มาละ มาทางพี่ก่อน พูด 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 พูดตัวหนึ่ง พูดตัวหนึ่ง นะ อู้ ลุง พี่ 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 ออกมาใส่ตัวนี้ ไหน นี่ไหม นี่ไหม นี่ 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 เห็นลงนี่ เนี่ย มึงนี่ มึงนี่ เนี่ย นั่นละ นั่นละ บอกนี่ละ นั่นละ มันบ่อนออกมาอยู่หั่น นั่นละ เออ นี่แหละครับ ปลากึ่งสากึ่งบวกน้อยครับ มีแต่รุ่นปลาปอกปลาจิ๋วเลยครับ ไป เดี๋ยวพาขึ้นไปกับเขาครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง กึ่งสากึ่งบวกน้อยครับ เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวสู่ทีมงานกินแล้วครับ ไปครับ เฮ็ดกับข้าวกันครับ ตอนนี้กำลังล้างปลาครับ คัดปลาออกไปครับ ปลาค่อใส่หั่นละ เดี๋ยวปลาเข็งเอาไว้ในตะกร้า พอได้ปิ้งได้ย่างครับพี่น้อง ได้เฮ็ดแจ่วตำป่นครับ เป็นบวกน้อยๆ นะครับ บวกบ่ใหญ่นะครับ ตอนแรกว่าแต่น้ำหลายครับ <laughs> ไปเบิ่งแล้วเกือบเอาท่อมาสูบนะครับ แต่ว่าน้ำสิบกแล้วครับ ก็เลยได้วิดน้ำเอาครับ ครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้พอได้ตำแจ่วตำป่นครับ นี่ครับ
น้ำบวกคือ
ปลาเข็งกับรุ่นจิ๋วครับ
รุ่นเดี๋ยวใช้เบ็ดลอย
ปลาเข็งครับ รุ่นจิ๋วครับ นี่จับแต่ปลาค่อใส่ถังฝากกัน รุ่นหมก
งามๆ
รุ่นย่างครับ รุ่นลาบ ปลาจิ๋วครับ ปลาปอก เป็นบวกน้อยๆ ครับ สระนี่ สระกึ่งบวก บวกหน่อยๆ <laughs> พอได้ตำแจ่วตำป่นครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง ต่อไปนี่คือสิได้ย่างครับ ปลาเข็งหน่อย หลายแน่ครับ สระบวกหน่อยนี่ครับ เทลงเลย เทลงเลย
โอ้
ปลา
จับปลาเด่นหลายเดี๋ยวว่า
โอ้ เซียนเนาะ
จับปลาเด่นบ่
ตอนนี้ทีมงานกำลังคัดปลาครับพี่น้อง <laughs> คัดปลาว่าได้เฮ็ดกับข้าวครับ นะครับ ปลาที่มาเอาจากบวกครับ ที่มาวิดน้ำขึ้นนะครับ ก็เลยได้ย่างสู่ทีมงานกินข้าวครับ บรรยากาศข้างสระนะครับ ลมเย็นๆ นะครับ อยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง บรรยากาศลมเย็นๆ วิวข้างสระครับ ลมเย็นๆ ธรรมชาติ
แจ่มเอาเนาะ
แจ่มอยู่ เอาซอสก็ได้
ใส่ปลาครับพี่น้อง ใส่ฮ้อนๆ ครับ
บ่ยุ่ง น่ากินใส่มัน
มีจ้ำแจ่ว มีพริกสดบ่
มีแจ่ว แจ่วมีอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานก็กำลังกินข้าวกินน้ำครับ หลังจากเสร็จภารกิจจับปลาในบวก บวกน้อยครับ ก็เลยเอามาย่างสู่กินครับ สู่ทีมงานกิน มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ
มื้อแลงกินข้าว
แลงกินข้าว กินหัวค่ำกินได้อยู่ แต่มื้อแลงเนาะ
น้อง มื้อแลงกินเหล้ากินข้าวน้อง มื้อนี้ต้องกินข้าว
มันเป็นปลาเข็งยาก พอกินมันบ่พอกินดอกหมู่เจ้า
<laughs> ข้างหลังแล้วก็หัว แล้วก็หัวอย่างเดียวแล้วข้างหลัง <laughs> เราบ่กินเลย เราบ่กิน เราหัวซื่อๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างปลาเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิพาทีมงานกินข้าวครับ มา มาครับ กินข้าวนำกันพี่น้อง ข้างสระบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องที่ผมคนอีสานนำครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ